แล้วครับก็ขอกราบสวัสดีกันแล้วทุกท่านด้วยนะครับผมในรายการ AKK Gamer TV อยู่ในเกม Minecraft PE เวอร์ชัน 0.13.1 นะครับ ก็วันนี้ไม่ได้มาทำกับดัก นี่ก็จะมาไอ้นั่นอะ วันนี้จะมาเล่นนี้ดีกว่าเนี่ย เอาชีวิตรอดนะครับ นี่ก่อน เอาชีวิตรอดกันดีกว่า มา อย่างแรกเลยครับ ตัดต้นไม้ครับ น่าเบื่อนะ ตัดต้นไม้ ไม่มีเสียงวะ อ๋อ ลืม ไอ้เหี้ย ดังโคตรดังเลย ครึ่งหนึ่งก็พอ มาครับพี่น้อง อ้าว นี่ กล่องครับ เรียบร้อยครับ ว่าง ครับ ก็มาต่อกันเลยนะ ก็เมื่อกี้หลุดนะครับ พอดีว่าผมอยู่ปุ๊บ สักพักก็หลุดนะ ผมว่าทำไมกันเลยนะครับ ตัดต้นไม้ต่อครับ และนี่ก็คือบ้าน เอาบ้านหาย ต้นนี้ก็เป็นบ้านเราเองครับ เราต้องตัดต้นไม้จากพวกนี้ ตัดต้นไม้ ตัดให้หมด ตัด ผมใช้อย่างนี้ไม่คล่องอ่ะเนี่ยนะ ตัดให้หมดเลย นะครับ แค่นี้ก็เหลือพอแล้วครับ ไม่เหลือพอเลย เยอะพออะไรประมาณนี้นะครับ โอ้ย เสียงไก่ เสียงเครื่องซักผงซักผ้า โอ้ รบกวน ชัวร์ ตัดกันราวๆ มาครับพี่น้อง เฮ้ย ไม่ใช่ จะทำเป็นไม้แปรรูปให้หมด หมด ได้ชุดกว่าๆ ทำหีบก่อนครับ หีบ เดี๋ยวทำบ้านก่อนนะครับ เราจะไปตรงนู้นเลยนะครับ ขึ้นไปแล้ว กระโดด ไม่ผิด ดึง ไม่ผิด เรียบร้อยนะครับ เสียงกงเสียงไก่ ตก เดี๋ยวเกือบตายนะ ผมเป็นคนที่ใช้ไม้นี่เปลืองสุดๆ ไฟมาบ้านทีนึงนี่ร้องเลยนะครับเนี่ย อิ่ม จะไปต่อทำพี่อะไรตรงนั้นน่ะ อือฮึ นะครับคันมือครับ มาต่อกันเลย มาวางพื้นบ้านให้เสร็จ แล้วก็จะเสร็จละนะเฮ้ยโอเค ไม้จะพอไหม15เนี่ย ไม่นะ ไม่นะ6ต้องได้สิไอ้หนู นอ ผมนี่เตรียมมาโคตรจะเยอะนะ ผมไม่ใช่เตรียมมาโคตรจะเยอะหรอกเตรียมมา โคตรจะ พอดี เราจะลงไปบวกเลยนะครับ บ้านค่ะ หนีสิว่าเราอะไร มา นี่ โอ้โหมันจะมาสู้กับซุปเปอร์เซียนได้ยังไง โอ้ยตื่นซะที มาละ ตาย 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 เตะดาบหนึ่งที ขอเวล กดผิด เด็กซะ มาเราจะย้ายของไปบนบ้าน ขอโทษเป็นหนึ่งอัน ไปครับขึ้นบ้านกัน17ตัว ไม่ผิด เดี๋ยวก็ไม่ถึงบ้านหรอก เรียบร้อย เกือบตก ไอ้ห่าน ไอ้ห่าน โอ้ย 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 เย้ ถึงบ้านแล้ว วางเตียงนะครับ กล่องครับ เตาเผา กล่อง ทอช ทอช ไม่ใช่ มันไม่ใช่จังนั้น อ๋อ นี่ อ๋อ เก็บนี่ไว้ เยี่ยวครีปเปอร์ ทำทอร์ชก่อน เหลือกินเหลือใช้ มากดชิป วาง วาง วางเตียงได้บ่ วาง เก็บของ โอ้ย โอ้ย แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้มาต่อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายจ้า